โครงสร้างของดินนะครับ ก็จะพบว่าดินประกอบด้วยโครงสร้าง 3 ส่วน ส่วนที่เป็นช่องว่าง มีอากาศมาอยู่ด้านในช่องว่างนะครับ ส่วนที่เป็นเม็ดดินนะครับ ผมเขียนเป็นรูปสีขาวๆนะครับ ตัวนี้เป็นเม็ดดินนะครับ ส่วนที่เป็นช่องว่างก็จะปนด้วยน้ำกับดินนะครับ ตัวนี้เป็นรูปของจริงนะครับ เราเรียกว่าโครงสร้าง three phase diagram นะครับ หรือว่าส่วนประกอบของดินนะครับ เป็นแผนผัง 3 มิตินะครับ เวลาเราจะทำให้ ง่ายในการคำนวณนะครับ เราก็มองให้เป็นรูปเหมือนขนมชั้นนะครับ แยกส่วนที่เป็นเม็ดดินอยู่ส่วนหนึ่งนะครับ แล้ว ข้างบนก็จะเป็นส่วนที่เป็นช่องว่างนะครับ ก็จะมีส่วนที่เป็นน้ำกับส่วนที่เป็นอากาศ รูปลักษณะนี้เราก็พูดได้เลยว่าดินโครงสร้างของเรานะครับ มันประกอบด้วย ส่วนที่เป็น น้ำกับอากาศอยู่ในช่องว่าง เม็ดดินนี่มันก็เป็นส่วนที่เป็นของแข็งอยู่แล้วนะครับ ไม่มีอะไรไปแทนที่มันได้ ยกเว้นว่าถ้ามีแรงจำนวนมากเนี่ย มันสามารถอัดเม็ดดินตัวนี้ให้แน่นขึ้นได้อีกนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปเราถือว่าเม็ดดินก็เป็นส่วนที่เป็นของแข็งนะครับ ส่วนที่มันสามารถยุบตัวได้ก็ส่วนที่เป็นช่องว่างตัวนี้นะครับ นะนี่เราพูดภาพรวมๆนะครับ คราวนี้ เราก็แปลงรูปให้ง่ายเพื่อการคำนวณ เราก็ทำรูป3มิติตัวนี้ให้เป็นรูป2มิติ นะครับ มันก็เป็นส่วนที่เป็นเม็ดดินนะครับ ส่วนที่เป็นน้ำ ส่วนที่เป็นอากาศ นะครับ คราวนี้เนื่องจาก วิชาลักษณะนี้มันมาจากต่างประเทศนะครับ มันก็เป็นการกำหนดตัวแปรนะครับ เขาก็กำหนดให้ตัวแปรที่เป็นปริมาตรนะครับ พูดเรื่องคุณสมบัติด้าน ความกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ ปริมาตรของมันนะครับ เราก็ ให้ปริมาตรรวมนะครับ ให้ ตัวหนังสือเป็น V แล้ว subtitle T นะครับ ตัวนี้ก็ เหมือนปริมาตรทั้งหมดนะครับ หรือว่า volume total ของมันนะครับ ก็ถ้าเป็นความยาวพิกัดของมันก็ เนี่ยเต็มพื้นที่เลยนะครับ ก็คือปริมาตรทั้งหมดนะครับ ปริมาตรทั้งหมดใน2มิติก็จะเห็นตั้งแต่ ด้านบนสุดจนถึงด้านล่างสุดนะครับ ตัวนี้ก็คือปริมาตรรวมนะครับ คราวนี้เราก็แยก เป็น2ส่วน ส่วนที่เป็นปริมาตร ของช่องว่างนะครับ อากาศกับน้ำเราถือเป็นช่องว่างในมวลดินนะครับ เราก็ใช้ภาษาอังกฤษทับศัพท์ว่า volume subscript ของมันตัวห้อยนะครับ ใช้เป็นตัว V นะครับ V มาจากช่องว่าง void นะครับ void หรือว่าช่องว่างนะครับ volume ของ void นะครับ ก็กินระยะ จากส่วนที่เป็นอากาศจนถึงส่วนที่เป็นน้ำ นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปริมาตรนะครับ ทั้งหมดด้านบนนี้เป็นปริมาตรของช่องว่าง ด้านล่างทั้งหมดนี้เป็นปริมาตรของทั้งหมดนะครับ ปริมาตรส่วนที่เป็นช่องว่างนะครับ เขาใช้ตัวด้านล่างนะครับ เป็น solid นะครับ หรือเป็นของแข็งนะครับ ก็คือ volume ของ S นะครับ เป็น solid ก็ได้ soil ก็ได้นะครับ เราย่อเป็นตัว S นะครับ volume ของ solid นะครับ หรือ volume ของ soil ก็เป็นส่วนที่เป็นเม็ดดินนะครับ ก็คือแทนที่ ระยะส่วนนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปริมาตรของดิน ตัวนี้ปริมาตรช่องว่าง แล้วเราก็แทนที่อีกนะครับว่า ส่วนนี้เป็นส่วนที่เป็นน้ำ นะครับ น้ำเราให้เป็น volume subscript ให้มันว่า W W ก็ย่อมาจาก water นะครับ ตัวนี้ก็ volume subscript ของมันตัวห้อยนะครับ ตัว A มาจาก air นะครับ หรือว่าอากาศนะครับ volume ของ air นะครับ ตัวนี้ก็เป็นปริมาตรของอากาศ นะครับ ถ้าเราสามารถหาความสูง กว้างคูณยาวคูณสูงของพื้นที่ส่วนนี้ได้ เราก็รู้แล้วปริมาตรของส่วนที่เป็นอากาศมีปริมาตรเท่าไหร่ ปริมาตรของส่วนทั้งหมดก็คือ ความกว้างคูณยาวคูณความสูงนี่เลยนะครับ ตัวนี้เป็นปริมาตรรวมของดินที่เราพิจารณา ถ้าเราคิดกว้างคูณยาวคูณสูงของบล็อกตัวนี้ก็จะเป็นปริมาตรส่วนที่เป็นมวลดินนะครับ ปริมาตรส่วนที่เป็นช่องว่างก็คือส่วนนี้นะครับ เวลาเรามองออกเลยว่านี่คือโครงสร้างของดินนะครับ เพราะฉะนั้นเวลามารับน้ำหนักนะครับ ส่วนที่จะยุบตัวก็คือส่วนที่เป็นช่องว่าง เวลาเราบอกตึกยุบตัวถ้าส่วนใหญ่เป็นช่องว่างมันเยอะทำใจไว้เลยว่าตึกหลังนี้ยุบตัวแน่นอน ถ้าดินของเราตั้งไว้บริเวณที่ช่องว่างเยอะ นะครับ ดินของเราด้านล่าง ตำแหน่งที่มองแล้วเนี่ย โซนสีดำเนี่ยเยอะมากนะครับ แสดงดินบริเวณนั้นอ่อนตัวมาก ระยะยาวเนี่ยยุบตัวแน่นอน นะ